อ๋อที่กูยังไม่นอนเพราะเงินในบัญชีของกูมันไม่รอพวกกูfrom จากบ้านนอกถ้าให้วนกลับไปกูคงจะไม่พร้อม นาฬิกามันยังบอกminutes กูกำลังหาความหมายของชีวิต ใครที่มันบอกกูว่าไม่ดี แต่มึงยังไม่รู้ถึงfeel me นาฬิกามันยังบอกminutes กูกำลังหาความหมายของชีวิต ใครที่มันบอกกูว่าไม่ดี แต่มึงยังไม่รู้ถึง feel me feel my pain ข้าวไม่กินเพราะกูทำแต่เพลง เมาเกือบทุกวันเพราะอยู่with my friends มึงไม่อยู่list my friends มึงอย่าเพิ่งคิดไปเอง พวกกูเคยมากันจากbottom ไม่มีใครสักคนจะมามองเลยกูพุ่งตรงไม่อยากจะชะลอเลยเป็นเหตุผลที่กูยังไม่นอน อ๋อ ที่กูยังไม่นอน เพราะเงินในบัญชีของกูมันไม่รอ พวกกูfrom จากบ้านนอกถ้าให้วนกลับไปกูคงจะไม่พร้อม น้ำตามันยังไม่ร้อง กูไม่นับพี่พวกกูไม่ใช่น้อง ไม่มีเงินก็มาซ้อน อากาศมันหนาวอย่าทำให้กูต้องร้อนนาฬิกามันยังบอกminutes กูกำลังหาความหมายของชีวิต ใครที่มันบอกกูว่าไม่ดี แต่มึงยังไม่รู้ถึงfeel me นาฬิกามันยังบอกminutes กูกำลังหาความหมายของชีวิต ใครที่มันบอกกูว่าไม่ดี แต่มึงยังไม่รู้ถึง feel me ความรู้สึกมันน้ำวน ไม่มีใครเลยสักคน ปัญหามันมาถาโถมกูเลยบอกเธอให้ช้าลง เดินออกจากบ้านโดยไม่ได้คิดอะไร ไม่ได้สนพวกไม่ชอบกูไม่ได้คิดอะไร มึงไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องกูไม่talkกับพวกปลอมพวกกูไม่ได้คิดอะไร ตอนที่กูท้อก็มีแค่แต่ในกับไอพีที่มาบอกมึงไม่ต้องคิดอะไร บอกให้กูนั้นจะต้องสู้ อย่าเลยแต่รูปมันจะไม่ได้มีอะไร ก่อนที่จะตายกูถวายชีวิตให้กับเพลงบนชีวิตทุกคนมันไม่ได้เหมือนกับเกม มึงไม่ใช่กูที่จะ to be the same say fuck ให้สักครู่กูจะไปสตูพวกกูทำกันแต่เพลง
Yeah yeah พวกกูทำกันแต่เพลง มึงมาด่ากูว่า lame กูให้ควายพวกกระจอกบอกเลยไอ้ดอกพวกมึงควรออกจากเกม พวกกูฟ้าวิ่งเป็นเพนแกงกูมันไล่แล้วก็ไล่ไปกับเพลงไล่ไปกับเพลง ไม่ต้องมีแฟนและมึงอย่าเสียใจถ้ามึงเข้ามาในเกม พวกกูไม่เข้าใจว่าทำไมพวกมึงฟังวิด now เสียใจเท่าไหร่ก็พวกมึงนั้นจะยอมรับพวกกูไม่สนใจคำพูดที่ทำให้บอกช้ำกูเห็นพวกมึงไกลๆแล้วกูก็อากาศมันร้อนมากูเลยไม่ไม่สนใจพวกเธอที่จะ pay me นั่งสโตนกันในห้องครัวบอกเธอไม่ต้องกลัวเดินเข้ามา baby เธอบอก shady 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 ผมไม่ต้องสนใจนะ baby baby ชีวิตนี้ต้องการแค่เธอแค่เพียงนัดเจอและแต่งตัวแบบเซ็กซี่ yeah yeah แต่งตัวเซ็กซี่ lady girl ไม่ต้องสนใจนะ baby home ผมไปไว้ที่ว่างอยู่ในห้อง แล้วก็บ้องที่เอาไว้ให้เธอ ขอแค่เธอนั้นได้นัดเจอ ไม่ได้ต้องการใครเลยเลยนัดเธอ ผมจำได้ดีวันที่แรกไลน์ไม่ได้อยากรักใครแต่แค่อยากรักเธอ yeah.
I've been looking for, oh, it's been a while since I'm almost home.
Where is the world I've been looking for? It's been a while since I'm almost home.